สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำต่างหู เป็นเหมือนรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ทางขวาที่เป็นจี้ตรงนี้ เป็นไซส์สี่มิลกับสามมิลค่ะ ส่วนสีแดงนี้ใช้หกมิลด้วย ก็เลยดูใหญ่กว่านะคะ เราจะทำเล็กใหญ่ยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นสองมิลใช้แค่สองเม็ดค่ะ แล้วก็สี่มิลกับหกมิลนะคะ ลูกปัดสองมิลใช้แค่นิดเดียวนะคะ อะไรต่างหูแล้วก็เอ็นเบอร์ยี่สิบห้า เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ร้อยลงไปสี่เม็ดค่ะ เริ่มต้นเราจะใส่สี่เม็ดนะคะ แต่ว่ามีหนึ่งเม็ดสามมิลด้วยนะคะ สีแดงเล็กๆนะคะ ให้เราใส่สี่เม็ดแล้วก็สวนลงมาค่ะ ให้เม็ดสีแดงอยู่ด้านล่างสุดนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขวาหนึ่งซ้ายสองสวนลงมาค่ะ เริ่มต้นเราจะทำเป็นลายเรียบๆสี่ สี่ขึ้นไปนะคะ ขวาหนึ่งซ้ายสอง แต่ว่าตรงนี้ใช้หกมิลค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาหนึ่งเม็ดซ้ายสองเม็ดสวนลงมาค่ะ ทำอีกครั้งนะคะ และก็ทำอีกครั้ง ให้นับเม็ดกลางได้ทั้งหมดสี่เม็ดนะคะ แบบนี้นะ ขนาดหกมิล พอถึงตรงนี้ขวาหนึ่งซ้ายสอง แต่ฝั่งซ้ายให้เราใส่สี่มิลไปหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ส่วนเม็ดสี่มิลลงมานะคะ ขวาหนึ่งซ้ายสอง ตรงนี้ใช้สี่มิลหมดเลยค่ะ ต่อไปทางซ้าย ตรงกลางเล็กๆ คือขนาดสามมิลหนึ่งเม็ดนะคะ เราใส่เม็ดทางซ้ายแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะ ร้อยย้อนไปที่จุดกระพริบสีเขียวนะคะ ย้อนขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ให้เอ็นมาอยู่ตรงกลางเม็ดนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขวาหนึ่งซ้ายสอง ส่วนลงมาค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้างละหนึ่งเม็ดนะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่อยู่ด้านล่างค่ะ ตรงกระพริบสีเขียวนะคะ เส้นฝั่งขวาร้อยขึ้นไป และเส้นฝั่งซ้ายร้อยลงมาค่ะ เอ็นก็จะมาอยู่ในเม็ดนี้นะคะ ให้เราร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปค่ะ ขวาร้อยขึ้นไปด้านข้างหนึ่ง ซ้ายร้อยขึ้นไปด้านข้างหนึ่ง แล้วก็ย้ายเอ็นไปที่เม็ดสีแดงก็คือขวาร้อยขึ้นไป และซ้ายเส้นด้านบนร้อยลงมาค่ะ ก็คือเราจะย้ายเอ็นมาอยู่เม็ดนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาหนึ่งซ้ายสองส่วนลงมาค่ะ ใช้ขนาดสี่มิลค่ะ แล้วก็ใส่เส้นละหนึ่งเม็ดค่ะ ตรงนี้จะเป็นหกมิลนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นทางขวาร้อยขึ้นไป และเส้นทางซ้ายร้อยลงมาค่ะ จุดกระพริบสีเขียวหมายถึงง่ายร้อยย้ายเอ็นไปนะคะ ก็คือทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ ขวาร้อยย้ายเอ็นขึ้นไป ซ้ายก็ร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาหนึ่งซ้ายสอง ทางซ้ายมีสี่มิลหนึ่งเม็ดนะคะ ใส่สี่มิลด้วย แล้วก็สวนลงมาค่ะ แล้วก็ใส่เส้นละหนึ่งเม็ด ร้อยลงไปเม็ดด้านล่างที่จุดกระพริบ วิธีทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะ จุดกระพริบสีเขียวก็คือให้ร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปค่ะ ให้เอ็นมาอยู่ในเม็ดที่กระพริบสีเขียวตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิม ขวาหนึ่งซ้ายสองส่วนลงมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นสี่มิลหมดเลยค่ะ เส้นละหนึ่งเม็ด ใส่ลงไปแล้วก็ร้อยลงไปเม็ดด้านล่าง ขวาร้อยขึ้น ซ้ายร้อยลงมานะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ เราจะร้อยย้อนขึ้นไปนะคะ สอดเอ็นขึ้นไปตรงเม็ดสีเขียวกระพริบตรงนี้ค่ะ และเม็ดตรงกลางตรงนี้ด้วยนะคะ สอดเอ็นข้ามไปค่ะ เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปเม็ดด้านบนนะคะ เอ็นก็จะมาอยู่ในเม็ดนี้นะ ต่อไปค่ะ ใส่เส้นละหนึ่งเม็ด แล้วเส้นทางขวาร้อยไปที่เม็ดที่จุดกระพริบสีเขียวค่ะ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ร้อยขึ้นไปและอีกเส้นหนึ่งร้อยลงมานะคะ เรากำลังจะร้อยรวบให้มันเป็นครึ่งซีกนะคะ ต่อไปใส่ข้างละหนึ่งเม็ดเหมือนเดิมค่ะ ก็ร้อยไปที่เม็ดฝั่งตรงข้ามนะ ที่กระพริบสีเขียวเม็ดนี้ค่ะ มันจะอยู่ด้านบนเลยค่ะ ขวาร้อยขึ้นและเส้นทางซ้าย เส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ร้อยลงมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่เส้นละหนึ่งเม็ด ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดที่กระพริบสีเขียวนะคะ ร้อยขึ้นไปและอีกเส้นหนึ่งร้อยลงมาค่ะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไป จุดที่กระพริบสีเขียวคือให้เราร้อยย้ายเอ็นไปตรงนั้นนะคะ อีกเส้นหนึ่งก็ร้อยไปค่ะ ด้านข้างหนึ่งขึ้นมาด้านข้างอีกหนึ่งนะคะ ให้เอ็นมาอยู่ตรงนี้นะ เราจะทำห่วงนะคะ ใส่สองมิลเจ็ดเม็ดค่ะ ร้อยเก็บเอ็นค่ะ เอ็นทั้งสองเส้นร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้นะคะ เก็บเอ็นให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ใส่อะไรต่างหูค่ะ มีห่วงกับอะไรต่างหูนะ ถ้าเราอยากได้ยาวนิดนึง เราก็ใส่ห่วงขึ้นมาสักสองอันก็ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นรูปครึ่งเสี้ยวนะคะ ถ้ามีเม็ดสีฟ้าหรือสีขาวก็น่าจะสวยนะคะ เราอยากทำสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่สนใจและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ